สิบห้า มิถุนายนนะคะ อ่า เรื่องที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ส่วนกลับของเศษส่วน คำว่าส่วนกลับของเศษส่วนเราไปดูกันค่ะ จุดประสงค์ค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาส่วนกลับของเศษส่วนได้ อ่า อันนี้คำว่าส่วนกลับของเศษส่วน แสดงว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งเหมือนกับ topic ที่แล้วนะคะ topic ที่ผ่านมาของวันที่ สิบเอ็ด อ่า ก็คือประมาณว่า การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน แสดงว่าเป็นสัญญาณในการที่จะมาคูณเศษส่วนนะคะ แต่อันนี้เขาให้เราเรียนเกี่ยวกับ อ่า ส่วนกลับ ส่วนกลับของเศษส่วนแสดงว่าจะต้องสัญญาณในในให้เราเข้าสู่ขั้นการหารเศษส่วนนะคะ อ่ะ ทีนี้ฟังอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราไปต่อกันก่อนนะ อันนี้ก็คือส่วนที่แรงเงาเนี่ยแสดงถึงหนึ่ง อ่า ดูซิว่าเขาจะแสดง อ่า จะสื่อถึงอะไรกับเรา ส่วนที่แรงเงาก็คือเศษสามส่วนสาม เศษสามส่วนสามนะคะ มีหนึ่ง สอง สามส่วน แรงเงาไปหมดเลยนะคะ ก็คือเศษสามส่วนสาม ถ้าเศษกับส่วนเท่ากัน มีค่าเท่ากับหนึ่ง นั่นก็คือจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป อันนี้ก็เท่ากับหนึ่ง เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง เช่น สี่หารสี่ ได้หนึ่งนั่นเองนะคะ ไปต่อก่อน ทบทวนอยู่นะคะ เศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง นอกจากสอง นอกจากสี่ นอกจากสาม เลขอื่นก็ได้ จำนวนอื่นก็ได้นะคะ ขอแค่เศษกับส่วนเท่ากัน จะเป็นเลขอะไรก็ได้ หนึ่งพัน ก็ได้ค่ะ หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ หนึ่งพัน ก็ได้ อะไรก็ได้ ขอให้เศษกับส่วนเท่ากัน เป็นการตัดทอนทิ้งให้หมดเหมือนมันเต็มนะคะ มีสองส่วนเต็มหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนเต็มและเหมือนกับเต็ม เหมือนกับพิซซ่าเนี่ยค่ะ มีอยู่สี่ชิ้น อ่า เต็มถาดหมดเลย ก็คือเวลาเรียกเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งถาดนะคะ หนึ่งถาด อ่า โอเค เดี๋ยวไปต่อก่อน อันนี้เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง อืม มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง อ่า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง อันนี้ก็คือจำนวนเต็มสอง อ่า ดูข้อนี้นิดนึง อันนี้คือหนึ่ง หนึ่ง เป็นจำนวนเต็ม หนึ่ง เต็ม หนึ่ง เต็ม ก็คือเท่ากับสองเต็มนั่นแหละนะคะ อ่า อันนี้ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเนาะ มีหนึ่งส่วน ระบายสีไปหนึ่งส่วน มีหนึ่งส่วนระบายสีไปหนึ่งส่วน ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนหนึ่ง อ่า เขียนยังเขียนเลขสองอยู่ เศษหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง นำมาบวกกัน เศษบวกเศษได้สอง ส่วนเขาไม่นำมาบวกนะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะกลายเป็นเศษสองส่วนหนึ่ง เศษสองส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับสอง เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ไปต่อก่อนนะคะ อันนี้ หรือมี มีหนึ่งแผ่อ่ะ จำนวนเต็มมีอยู่สองรูป รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง ก็คือนำสองมาคูณกับหนึ่งชิ้นนี่แหละ หนึ่งชิ้นก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้เท่านั้น คำตอบก็คือสองเหมือนเดิม อ่ะ ไปต่อ ไปดูซิว่าเขาจะสื่ออะไรกับเรา อ่า ทบทวนเศษส่วนที่เท่ากับสอง ทีเนี้ย เท่ากับสอง เศษส่วนที่เท่ากับสอง เมื่อกี้เศษส่วนที่เท่ากับหนึ่ง เศษส่วนที่เท่ากับสอง อันนี้ก็ได้นะคะ เศษส่วนที่เท่ากับสอง สองมาจากอะไรได้บ้างล่ะ ได้มาจากหนึ่งบวกหนึ่ง ข้อนี้นะ พูดถึงข้อนี้ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสอง กำลังจะพูดถึงเศษส่วนที่เท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่ง อยากให้เป็นหนึ่งได้ เศษส่วนนั้นจะต้องมีเศษส่วนที่เท่ากัน แสดงว่านี่เป็นหนึ่งได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งได้ บวกกันได้สองแล้วค่ะ อืม นะคะ บวกกันก็ได้สองละ หรือถ้าไม่เปลี่ยนเป็นหนึ่งเลยก็ใช้วิธีการเดิม สองบวกสองนี่แหละค่ะ สองบวกสอง อ่า หารด้วยสอง เอ้ย ส่วนด้วยสอง สองบวกสองได้สี่ ส่วนสอง สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ ตัดทอนนะคะ ก็ได้สองอยู่ดี ไปต่อก่อนนะคะ ทบทวนส่วนที่เท่ากับสอง อืม อันนี้ผ่านไป ทบทวนส่วนที่ด้วยเท่ากับสาม ก็เหมือนกัน จะเท่ากับสี่กับห้าก็ไม่ ก็ไม่ต่างกัน คำว่าสาม มาจากหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง <coughs> นะคะ ก็ได้สามแล้ว อ่า หรือสามจำนวนคูณกับสามจำนวนเนี่ยค่ะ คูณกับ อ่า เศษส่วน ไปก่อนนะคะ ทบทวนเศษส่วนที่เท่ากับสาม อ่า เศษส่วนที่เท่ากับสาม ดูต่อนะคะ เหมือนครูป้อมบอกไม่จำเป็นต้องเป็นเลขหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง <coughs> อ่า ก็สามารถเป็นเลขสองได้ แต่เศษสองส่วนสองนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเท่ากับสาม อันนี้ถ้าไม่ใช่สองละสามได้ไหม เศษสามส่วนสามบวกเศษสามส่วนสามบวกเศษสามส่วนสามได้ไหม อ่า ถ้าครูป้อมใช้ ถ้าครูป้อมแบ่งรูปภาพนี้เป็นแบบนี้ แสดงว่ารูปหนึ่งรูปนั้นจะต้องเป็นเศษสี่ส่วนสี่ใช่หรือไม่ เศษสี่ส่วนสี่ เศษสี่ส่วนสี่ เมื่อเศษกับส่วนเท่ากันเขามีค่าเท่ากับหนึ่ง เศษส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง เศษส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสามอยู่ดีนะคะ อืม จำนวนทุกจำนวนสามารถเขียนในรูปเศษส่วนเป็นหนึ่งได้ เป็นหนึ่งได้ เศษส่วนเป็นหนึ่งได้ อืมจำนวนทุกจำนวนสามารถเขียนรูปเศษส่วนได้โดยที่ตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัว ซึ่งผลหารจะเท่ากับจำนวนนับ อันนี้ <coughs> อันนี้ต้องขอยกตัวอย่าง คำครูป้อมจะอธิบายเป็นตัวเลข เศษส่วนที่ตัว อ่า ที่ตัวส่วน ตัวส่วน ตัวส่วนพูดถึงข้างล่างนะคะ ตัวส่วนหารกับตัวเศษพูดถึงข้างบน ตัวเศษได้ลงตัว กรณีนี้คือลงตัวค่ะ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ กรณีนี้ลงตัว หรือ หก เศษ แปด นะคะ อ่ะ เศษสิบแปด ส่วนหก กรณีนี้ก็หารลงตัว หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด ผลลัพธ์คือสาม อันนี้อธิบายถึงประโยคนี้ให้ฟังนะคะ ซึ่ง ห้า เรียกว่าจำนวนนับ สาม ก็เรียกว่าจำนวนนับนะคะ อธิบายถึงจำนวนนับให้ฟังแล้วนะ อ่า ข้อถัดไป ทีนี้เราก็ยังอยู่เป็นการคูณนะคะ การคูณ เศษห้าส่วนเจ็ดคูณกับเศษเจ็ดส่วนห้า กรณีนี้ครูป้อมคงไม่พาไปดำดิ่งหาการคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ครูป้อมจะไปสู่การตัดทอนเพื่อให้นักเรียนคุ้นเคยมากขึ้น การคูณนะคะ ตัดทอนในแนวทแยงและแนวตั้ง ดังนั้นแนวทแยงตัวแรกเลยก็คือ เจ็ด กับ เจ็ด อืม เจ็ดกับเจ็ด ถ้าครูป้อมตัดทอน เจ็ดกับเจ็ด ก็แสดงว่าหายไป เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด ต่อไปก็จะเป็นทะแยงในแนวไขว้แบบนี้กับ ห้ากับห้า ครูป้อมก็จะตัดทอน ห้า กับ ห้า ทั้งหมดเลยเหลือ หนึ่ง จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง คูณกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ถ้าเจอหนึ่งแบบนี้ทั้ง ทั้งหมดเนี่ย ครูป้อมไม่นำมาเขียนให้เขียนแบบนี้หรอก คำตอบก็คือตอบไปได้เลยว่าคือหนึ่งนะคะ ตอบไปได้เลยก็คือหนึ่ง อ่า แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้ตัดทอน เขาจึงเจอตัวเลขที่มีเศษส่วนที่เท่ากัน ซึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเช่นกัน ต่อไป ข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เจอโจทย์ปุ๊บไม่ได้คำนวณเลยค่ะ สามารถยกมือตอบได้เลย การตัดทอนในแนวนี้ ถ้าสมมติว่าครูป้อมเขียนให้ จำนวนนับมีส่วนค่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง สามารถตัดทอนในแนวทะแยงหนึ่งหายหนึ่ง เก้า เก้าก็หายนะคะ อย่างเงี้ย เก้าก็หาย หนึ่งก็หาย จบ ก็คือผลลัพธ์ก็คือหนึ่ง อ่า อันนี้ ต่อไป เศษหนึ่งส่วนเก้า คูณกับเศษหนึ่งส่วนเก้า อธิบายให้ฟังแล้วเนาะ อ่า อันนี้มีแต่ที่เป็นหนึ่งทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นหนึ่งยังไง อ่า ตัดให้ดู เจ็ดตัดเจ็ดหาย ห้าตัดห้าหาย เก้าตัดเก้าหาย เก้าตัดเก้าหาย ทุกอย่างเป็นหนึ่งค่ะ อ่า ต่อไป ผลคูณ อืม อ่า ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน เศษส่วนสองจำนวนที่นำมาคูณกัน ก็คือตรงนี้แหละค่ะ เศษส่วนสองจำนวนที่นำมาคูณกัน อธิบายถึงจากประโยคเป็นตัวเลขนะคะ ได้ผลคูณเป็นหนึ่ง อ่า เราได้แล้วนะ ตัด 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 ได้ผลคูณเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เรียกเศษส่วนทั้งสองนี้ว่า เป็นส่วนกลับของกันและกัน เป็นส่วนกลับของกันและกัน คำว่าส่วนกลับเนาะ เห็นได้ชัด อย่างเช่นตัวนี้คือเศษห้าส่วนเจ็ด พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนห้า นี่ค่ะเขาเรียกว่าผลส่วนกลับ อันนี้นะคะ ถ้าดูง่ายๆ เก้าตรงนี้มีส่วนเป็นหนึ่งนะ เขาเลยไม่นิยมเขียน เศษหนึ่งส่วนเก้า ต่อไปเป็นเศษเก้าส่วนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ส่วนกลับ อืม เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดเจนขึ้น ส่วนกลับของเศษสี่ส่วนห้า คือจำนวนใด เพราะเหตุใด ส่วนกลับของเศษสี่ส่วนห้า ก็คือเศษห้าส่วนสี่ เพราะเศษสี่ส่วนห้า คูณกับเศษห้าส่วนสี่ แล้วมีค่าเท่ากับหนึ่ง ส่วนกลับต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่า พูดง่ายๆ พูดง่ายๆนะคะ นี่คือเศษสี่ส่วนห้า ส่วนกลับก็คล้ายๆกับ ก็หมายถึงว่ากลับจากเศษลงมาเป็นส่วน แล้วกลับจากส่วนขึ้นไปเป็นเศษ เรียกหรือสั้นๆว่ากลับเศษเป็นส่วน เช่น อ่ะ พูดถึงส่วนกลับนะคะ เช่นเศษสามส่วนเจ็ด ถ้าส่วนกลับก็จะเป็นกลับเศษเป็นส่วน กลับขึ้นไปแล้วเห็นไหม กลับเศษเป็นส่วน อ่า ก็คือกลับกัน เศษห้าส่วนสิบเจ็ด ถ้าส่วนกลับก็คือกลับเศษไปเป็นส่วน กลับเศษไปเป็นส่วน กลับส่วนขึ้นไปเป็นเศษ แต่พูดง่ายๆก็คือ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ สูตรของเราวันนี้คือคำนี้ค่ะ นะคะ อ่า สูตรของเราคือ คือคำนี้นะ ต่อไปส่วนกลับพูดถึงส่วนกลับนะคะ <coughs> ส่วนกลับ ส่วนกลับของเศษห้าส่วนสี่ก็คือเศษสี่ส่วนห้า เมื่อคูณกันแล้วจะต้องได้หนึ่ง ส่วนกลับของสิบคือส่วนใด เพราะเหตุใด ส่วนกลับของสิบ มันเขาเป็นจำนวนนับนะคะ ส่วนกลับของสิบ สิบเขาเป็นจำนวนนับ จึง จึงไม่ได้บอกว่าส่วนกลับของเศษสามส่วนสี่ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าส่วนกลับของสิบ ซึ่งถ้าเราซูมหรือขยายเขาออกมานะคะ ตัวเนี้ยเราซูมออกมาปุ๊บ จำนวนนับเขาจะมีส่วนเป็นหนึ่งนะ พอพูดถึงส่วนกลับปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบนั่นเอง อืม นะคะ เศษหนึ่งส่วนสิบส่วนกลับ เหมือนกันค่ะ ส่วนกลับของสอง ส่วนกลับของสอง ซึ่งสองเขามีส่วนนะ แต่ไม่นิยมเขียน ส่วนเขาคือหนึ่ง ส่วนกลับปุ๊บก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะคะ อันนี้ยังอยู่ในเรื่องส่วนกลับอยู่นะคะ เมื่อคูณกันแล้วต้องได้หนึ่ง ส่วนเศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้นแล้วผลลัพธ์ต้องได้หนึ่งนะคะ เศษส่วนสองจำนวนที่กำหนดให้เป็นส่วนกลับกันหรือไม่ ถามว่าข้อนี้เป็นส่วนกลับกันไหม ต้องให้เหตุผล จากเศษสามส่วนสิบกลับมาเป็นเศษสิบส่วนสาม ถ้าดูโดย โดยภาพก็ ก็ใช่อะเนาะ อ่า ทีนี้พอเรามาคำนวณปุ๊บ ปั๊บ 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 ได้หนึ่ง นี่คือการให้เหตุผล เพราะอะไร เพราะเศษสามส่วนสิบคูณกับเศษสิบส่วนสาม ได้เศษสามสิบส่วนสามสิบ เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะนี่คือเพราะ จึงจะสามารถอธิบาย อธิบายได้ว่าเขาเป็นเศษ อ่า เขาเป็นส่วนกลับกันไหมนะคะ ต่อไปส่วนกลับตรงนี้เป็นไหม ถ้าครูป้อมดูจากประโยคตรงเนี้ยก็เป็นนะคะ เออ ไม่เป็น ไม่เป็น ตรงนี้ไม่เป็นค่ะ เศษห้าส่วนแปด ถ้าส่วนกลับมันต้องเป็นเศษแปดส่วนห้า แต่เขาก็ยังเป็นห้าส่วนแปดอยู่ดี เงื่อนไขเราบอกว่า ถ้าส่วนกลับคูณกันแล้วต้องได้หนึ่ง ไปดูซิว่าตัวนี้ได้หนึ่งไหมนะคะ เศษห้าส่วนแปด เศษห้าส่วนแปดคูณกันได้ยี่สิบห้า เศษยี่สิบห้าส่วนหกสิบสี่ ไม่เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่เป็นส่วนกลับซึ่งกันและกัน ต่อไป สองจำนวนนี้เป็นไหม หน้าตาไม่ใช่นะ แต่มาดู แต่มาดูค่ะ ด้านหน้าคือเศษห้าส่วนสิบเจ็ด ถ้าส่วนกลับมันต้องเป็นเศษสิบเจ็ดส่วนห้าใช่ไหม แต่อันนี้คือจำนวนคละ อย่าให้เขาบังตา เราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินดูซิ ส่วนกลับคือเศษสิบเจ็ดส่วนห้านะ เศษสิบเจ็ดส่วนห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า บวกสองได้เศษสิบเจ็ดส่วนห้า นี่ไง เห็นไหม เป็นแล้วนะคะ แสดงว่าเป็นส่วนกลับกัน อ่า ตรงนี้คูณกันปุ๊บก็ได้หนึ่ง อืม ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดอันนี้ easy มาก ส่วนกลับอันนี้คืออะไร ถ้านักเรียน อ่า เขียนแบบฝึกหัดตรงนี้ นักเรียนเขียนส่วนกลับมาได้เลย ไม่ต้องคำนวณนะคะ ส่วนกลับของอันนี้คืออะไร คืออะไร แต่ข้อที่สองอย่าลืม ส่วนกลับของสิบเก้า นักเรียนถ้า อ่ะ สิบเก้า นี้มีส่วนเท่ากับหนึ่งนะ ส่วนกลับก็ใส่ให้เลยนะคะ อ่า เหมือนกันข้อที่หกก็เหมือนกัน ส่วนกลับของข้อที่เก้ากับข้อที่สิบ เนื่องจากเขาเป็นจำนวนคละ วิธีการคือนักเรียนเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะ ข้อนี้เป็น เป็นลักษณะคือวิธีทำนะคะ วิธีทำ อ่ะ วิธีทำไปดู เติม เขาต้องการให้เป็นเศษส่วนกลับเนาะ ส่วนกลับก็คือคูณส่วนกลับของเขา อันนี้เป็นเศษสามส่วนห้า ก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสาม สามห้าสิบห้า วิธีการง่ายมาก ส่วนกลับเนาะ ข้างล่างสิบห้า ข้างบนก็ต้องสิบห้าแหละ อันนี้ต่อไปคือเก้า ข้อที่สอง ด้านหลังเศษเป็นเก้า ส่วนเป็นห้า ด้านหน้าก็ต้องเศษเป็นห้า ส่วนเป็นเก้า เพราะเขากลับกันไงคะ อ่า เมื่อกลับกันปุ๊บ ก็ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เอาไปเลย ต่อไปข้อที่สาม เราไปดูข้อที่สาม อ่า ข้อที่สาม สี่คูณกับอะไร สี่คูณกับอะไร อย่าเขาบังตานะ สี่มีส่วนเป็นหนึ่ง ดังนั้นก็น่าจะเป็นอะไรนะคะ ผลลัพธ์ก็ออกมา อ่า ส่วนข้อนี้ ด้านนี้เป็นข้อที่ห้าเนี่ย ข้อที่ห้านี่เขาจะ อ่า ข้อที่ห้าเนี่ย วิธีการเนาะ อืม อันนี้ด้านล่างเป็นเจ็ด ข้างบนเศษก็ต้องเป็นแปด เพราะอันนี้โดนกลับลงมาเป็นแปดเนาะ อ่า อันนี้ก็จะต้องเป็นเจ็ด อืม ผลคูณได้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปอันนี้ได้สิบสาม ข้อที่หกเนี่ยชอบมาก เป็นลักษณะโจทย์ อ่า โจทย์ปลายเปิด ตัวเลขเหล่านี้อิสระนะคะ ตัวเลขเหล่านี้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอโทษที ตรงนี้ไม่อิสระค่ะ ช่องที่ครูป้อมติ๊กตรงเนี้ย ช่องเดียวเนี่ยอิสระ สามารถใส่ได้เลยนะคะ สามารถใส่ได้เลย สามารถใส่ได้เลย อิสระ อ่า เรา เราอิสระ สมมติว่าเศษสิบสาม ครูป้อมก็ใส่ส่วนสิบห้า ดังนั้นมันก็จะโยงมาถึงส่วนกลับเนาะ ก็จะเป็นเศษสิบห้าส่วนสิบสาม อย่างเงี้ย แต่เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดไม่ต้องใช้เลขเดียวกับครูป้อมนะ แล้วก็นำสิบสามคูณกับสิบห้า แล้วก็สิบห้าคูณสิบสาม นักเรียนบอกว่า โอ้ ครูป้อมมันตัวเลขมันเยอะอะ ขี้เกียจคิด อ่า ไม่เป็นไรให้ อย่างเงี้ย ตัวเลขน้อยๆนะคะ แต่ อ่า ตัวเลขน้อยๆ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ย เนาะ อืม ตามสะดวกนะคะ อ่า โอเค การเติมส่วนกลับ อันนี้แบบฝึกหัดทำไปแล้ว วิธีการนะคะ วิธีการ อ่า เรามาสรุปกัน วิธีการ สรุปเรื่องส่วนกลับ จุดสังเกตง่ายๆ หนึ่ง ส่วนกลับเป็นส่วนกลับ ส่วนกลับไหม เศษเจ็ดส่วนแปด ส่วนกลับก็คือเศษแปดส่วนเจ็ด เมื่อส่วนกลับของเขาเนี่ย เป็นหรือไม่เป็นนั้นน่ะ ถ้าคูณกันปุ๊บ เขาจะต้องเท่ากับหนึ่งเสมอ ถ้าคูณแล้วไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่ส่วนกลับ เจ็ด แปด ห้าสิบหก แปด เจ็ด ก็ห้าสิบหก เศษกับส่วนเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่ง แค่นี้ค่ะ สรุปนะ เอาใหม่นะคะ สรุปนะ ส่วนกลับก็คือนำเศษส่วนมากลับ มากลับกัน เศษสิบสามส่วนสิบเจ็ด นำเศษส่วนมากลับกัน พูดง่ายๆแบบง่ายๆเนาะ นำเศษส่วนมากลับกัน กลับจากเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ เมื่อกลับกันแล้ว คูณกันแล้วผลลัพธ์ออกมาต้องได้หนึ่งนะคะ ต้องได้หนึ่ง อ่า ตัดทิ้งหมดเลยเหลือหนึ่ง ค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไม่ ไม่ยากเรื่องส่วนกลับ